สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับพี่เพชรเหมือนเดิมเด้อ เพิ่มเติมคือวันนี้ มีปัญหานิดหน่อย นี่ อยากจะพูด อยากจะอธิบายให้ฟัง นั่นเองเออ อันนี้พี่ เห็นไหม อันนี้คือเต่า เต่านะครับ อันนี้คือเต่า สำหรับพวกไหนที่ชอบกดรายงาน กดรายงานช่อง หรือกดรายงานทุกอย่าง เดี๋ยวพี่เพชรจะเข้าไปเช็ค ดู account ทุกอย่าง แล้วพี่เพชรจะกัดไม่ปล่อยกับพวกที่มัน กดรายงาน เพราะมันมี account ที่แฝงเข้ามา แล้วก็รู้ด้วย เช็คได้ด้วยว่า account นั้นคือของใครนั่นเอง คุณอย่าเพิ่งดีใจไปนะ อืม ปลอมเข้ามาว่าเช็คไม่ได้ เออ ไม่มีทางเช็คไม่ได้ ไม่รู้ว่าคือใคร นั่นเอง แต่กูเช็คได้ เดี๋ยวมึงคอยดูแล้วกัน กูจะล่อมึง ให้ถึงที่สุด สำหรับไอ้พวกที่ปลอม account เข้ามา มากดรายงาน เดี๋ยวเจอกู อืม โอเค โอ้ย อย่าตกใจเด้อ อย่าพึ่ง โอ้ย อย่านอนดิ้น อย่านอนฝันร้ายเด้อ อืม สงสารจังเลย อืม เวลามึงกดเข้ามามึงไม่คิด แต่เวลา พอกูจะเอาจริงเนี่ย มึงซะงั้น มันมีทั้งง้อ มันมีทั้งข้อกฎหมาย อืม มีทั้งข้อกฎหมายที่สามารถเอาผิดพวกมึงได้นะ เตรียมตังค์ไว้เยอะๆนะ เตรียมตังค์ไว้ ตังค์น่ะมีไหม อย่าแค่สนุกปาก แล้วก็ อืม สนุกปากแล้วก็มัน มัน โอ้แกล้งมันสักหน่อยกดรายงานมัน ว่ามันเป็นยังไง เป็นยังไง เดี๋ยวมาเจอกัน เดี๋ยวจะเข้าไปเช็ค account เด้อ อย่าเพิ่งตกใจนะครับ อย่าเพิ่งเสียใจนะ อู้ตอนนี้ ลบก็ไม่ทันแล้ว ลบไม่ทันแล้ว อีน้อง อีเด็กเมื่อวานซืน โอ้ โอ้ตาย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 บาทนี่คิดจังได้บาทนี่โอ้ยโอ้ยตายตายตาย สนุกปาก ลำบากเงินในกระเป๋า เงินในกระเป๋าเนี่ย มีใครช่วยคุณมั่งอ้าวเขาบอกเถอะ อืม เวลากองแตกมาเยอะแยะ อืม กองแตกมาเยอะแยะ สนุกสนาน อืม แต่เวลาโดนจริงๆเนี่ย ใครโดน มึงโดน ขอบอก มึงโดน อย่าคิดเยอะไม่ต้องคิดเยอะเอาแค่สนุกสนุกเฉยๆขำๆอืมขำๆเต่าเนี่ยกัด ถ้าฟ้าไม่ร้อง ไม่มีทางปล่อย อืม เต่า อันนี้คือเต่าเด้อ เออเขาบอกเต่า ช้าๆนิ่งๆเงียบๆเนิบๆอืม กัดเนี่ยโอ้เอาเถอะ โชคดีนะ เดี๋ยวกูจะไปเช็ค account มึง ลบไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วจ้า เออสงสาร เดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะเดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ เออ กระเช้าดอกไม้ไม่เอารับเงินสดเด้อ อืมเจอกันที่ชั้นศาลเด้อ บ๊ายบายไปแล้วบ๊ายบายฝากให้คิด ไอเด็กเมื่อวันซืนไปแล้วบ๊ายบาย